สวัสดีครับพบกับพวกเราทีมงานสายป่าสายลุยนะครับอยู่กับพานดวงนะครับ วันนี้เราจะมาใส่กับดักหนูนะครับแล้วก็บ่วงนะครับ นี่ครับ โอเคครับเริ่มกันเลยนะครับ กับแรกนะครับ โอเคครับ
นี่ครับเนี่ยใส่ตรงนี้ นี่นะครับนี่เป็นทางมานะครับเนี่ย ไม่รู้ใหม่หรือเก่าวัดใจเอาเลยครับเนี่ย ใส่ไปแล้วก็เอายาปิด
โอเคครับ เราก็ยาปิดไว้นะครับ
ครับผม มายัง
โอเคครับเดี๋ยวติดตามต่อนะครับ โอเคครับเราก็ได้เจออีกรูหนึ่งแล้วนะครับ
ครับเนี่ย
เดี๋ยว พันดวง
ครับเนี่ย
จัดการให้นะครับ นี่ตรงนี้มีรูตรงนี้นะครับ เป็นไงพันดวง
ไม่อยู่เลย
มีทางนะครับ
ไปทาง
โอเคครับผมเราจะใส่ตรงนี้นะครับ สักหนึ่งหลังนะครับ หมายของเราก็ นี่นะครับคูเนี่ยนะครับ ยาวไปนู่นนะครับ โอเคครับ ดูพันดวงใส่กลับดีกว่าครับ เช่นเดิมนะครับต้องระมัดระวังนะครับ ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับตอนนี้นะครับโอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะหา ไม้นะครับแต่ถ้าไม่มีไม้เราก็วางไว้แบบนี้เลยนะครับ มีไม้อยู่นะครับโอเคครับเดี๋ยวพันดวงเอาไม้มาเสียบนะครับ โอเคครับ
เหมือนเดิมครับลืมเชือกครับ
ลืมเชือกครับต้องใช้ไม้นะครับ เพื่อกันไม่ให้หนูมันเอากลับเราไปได้นะครับ นี่นะครับ พันดวงก็จะเสียบแบบนี้นะครับ เอายาขึ้น ยามานี่โอเค เราก็จะวางไว้บริเวณนี้นะครับ ไม่รู้ว่าหมายจะแตกหรือไม่นะครับ คนเก็บสะเดานะครับ โอเคครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะใส่บ่วงด้วยนะครับ โอเคครับผม นี่ครับพานดวงก็กำลังใส่กลับนะครับ สักหนึ่งหลังนะครับตรงนี้ นี่ครับ มันมีไม้อยู่ครับเดี๋ยวเราก็จะไม้ปักไว้เช่นเคยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็ มันมีทางตรงนี้นะครับ ผมสันนิษฐานว่ามันจะต้อง ลอดท่อตรงนี้นะครับเนี่ย มีทางวิ่งมานี้นะครับ
แล้วท่อกงเลยพี่
เดี๋ยวเราจะ ใส่เป็น บ่วงดีกว่าครับ สักหลังหนึ่งนะครับ โอเคครับผม โอเคครับผม แล้วอันนี้เราก็จะใส่กรงไว้นะครับ นี่ครับ
นี่หลังสุดท้ายนะครับเนี่ย
หลังสุดท้ายแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตอนใส่ก่อนนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะหมานหรือว่าไม่หมานนะครับเพราะว่า โอ้โหมีแต่หมายเข้าเลยครับ กี้เจอกลับด้วยนะครับอยู่ประมาณตรงนู้นเลยครับ ช่วงนู้นครับ
ข้างใน
นี่นะครับ ฐานดวงก็ได้ใส่เหยื่อแล้ว โอ้ปูตกนะครับเป็นเหยื่อปูเช่นเคยนะครับแต่เราจะเอากรงนะครับ ที่ ลาไปก่อนไม่ใช่อะไรนะครับเพราะว่า มันจะค่ำนะครับ
ครับผม
โอเคครับ
หาทางไม่เห็น
หาทางไม่เห็นนะครับผมใช้หน้าไฟแล้วครับมองไม่เห็นครับ นี่ครับเดี๋ยวจะให้ดู ตอนใส่แล้ว ขอปิดคลิปก่อน โอเคครับไม่เป็นไรนะครับขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม